มีมีแอบอ้างเป็นตำรวจด้วยนะ
ใช่แอบอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจแล้วก็กันนี่แหละ ตัวเขาเองอ่ะเขาพกเขาพกกระบองไว้อยู่แล้วกับตัวเขาเตรียมที่จะตีคนอยู่แล้ว
อืม ดื่มเหล้าไปมา
ก็ไม่ก็มากินเหล้าร้านนี้แล้วก็บางทีก็เดินไปเดินมานี่แหละค่ะ
เนี่ย
อืมใช่รถน้ำเต้าหู้จะอยู่ตรงนี้แต่วันนี้คือขายเสื้อผ้าก็เลยเอามา
อ๋อ อ๋อ ขายอยู่ตรงนี้
ตอนเย็นหนูจะขายน้ำเต้าหู้
ตอนเย็นจะขายน้ำเต้าหู้
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผมครับ
ค่ะ
อ๋อ ไอ้ตอนกี่โมงครับ
ประมาณทุ่มสี่สิบค่ะประมาณนั้นใช่ใช่
เมื่อคืนนี้ใช่ไหม อ๋อ ทุ่มสี่สิบ เขามายังไงครับตอนแรกครับ ไอ้ตอนช่วงก่อนที่เกิดเหตุครับ
เขาก็มาวนเวียนมาคุยกับคนโน้นคนนี้ประมาณวนเวียนใกล้ๆร้านเราอะค่ะก่อนหน้านี้เขาก็มาอยู่แล้วตอนเช้าก็มาบอกรัก <laughs> ทุกวันบอกรักนะเป็นไอดอลพี่เลยนะพี่รักนะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็เราก็คิดว่าเออคงไม่มีอะไรแต่แบบแต่จริงๆมันก็มีอะไรนั่นแหละก็มาสัมผัสมือเราเราก็รู้อยู่แล้วอะ
อืม
อืมเออก็มาได้เป็นปีสองปีแล้วเนาะมาเมื่อก่อนอ้อมจะขายข้างล่างเขาก็จะแบบเหมือนแบบจะมาแบบถ้าเราทอนตังค์ให้เขาก็รีบจับมือเราเนี่ยหนูก็รีบเอามือออกตอนนั้นยังไม่มีสามีพอมามีสามีก็ยังทำอยู่
เขามา
<laughs> ก็คือไม่ได้ซื้ออะไรเราแต่แบบให้เราหยิบอันนั้นให้หน่อยพอเราหยิบให้ก็เราก็รู้แล้วเราก็รีบคว้ามือกลับ
อืม
คือเราอยากให้รีบๆไปอะไรเงี้ยแต่คือมันหลังๆมันมันเยอะแล้วอะค่ะ
ครับผม
มันเยอะก็คือเมื่อคืนแฟนหนูหนูก็ไม่อยากเล่าให้แฟนฟังแกเป็นโรคหัวใจกลัวกระทบจิตใจแกแต่ครั้งนี้คือหนูก็เอ้ยพี่อยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนบอกแฟนว่าอย่าเพิ่งไปไหน
ครับ ตอนนี้ไปแจ้งความแล้ว
แจ้งความแล้วตำรวจบอกว่าถ้ามีอะไรให้โทรหาร้อยเวรได้เลยแจ้งร้อยเวรได้เลย
ตำรวจว่ายังไงบ้างครับ? อืม ครับผม
แต่ที่เราไม่โวยวายแต่แรกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่อยากให้กระทบจิตใจแฟนเรา
อืม
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเขาเขาเพิ่งรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโรคหัวใจ
ครับ แฟนเป็นโรคหัวใจด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับผมครับมันถึงกับผู้หญิง
<chuckles> อืมกับผู้หญิงใช่ไหมคะ
ทั่วประ ทั่วประเทศนี้ยังไงบ้างครับ?
มันเป็นภัยสังคมนะคะคนที่มาลวนลามเราอะเราไม่ต้องไปกลัวมันต่อไปเนี้ย <chuckles> คือคือเราต้องแบบเหมือนกับแบบว่าป้องกันตัวค่ะอย่างหนูเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์หนูไม่มีอะไรเลยนะถ้ามันเอาไม้มาฟาดหนูหรืออะไรมาฟาดหัวหนูหนูก็ตายเหมือนกันนะแต่หนูมีโทรศัพท์หนูก็มีสติไงหนูก็บอกว่าเออหนูจะหนูโทรแจ้งตำรวจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยช่วยชีวิตหนูได้ค่ะ
อืม ครับ
แบบมา
เดินกลับไปเดินกลับมา แล้วก็ร้องตะโกน
เดี๋ยว มาแอบกระซิบมั่งอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้แฟนแฟนทนไม่ไหว
อืม
ใช่น้อง
มันเป็นยังไงครับ?
น้องเขาก็ขอขอความช่วยเหลืออยู่
อ๋อ เป็นยังไงครับพี่ครับ?
ก็คือเขามาก่อความรำคาญครับผม
มาแทบทุกวัน
มาเกือบทุกวัน
เกือบทุกวัน
วันละหลายรอบ
วันละหลายรอบ
ใช่ครับผมใช่
เป็นยังไงครับพฤติกรรมครับ?
ก็คือเขาจะมีพฤติกรรมมาซื้อน้ำเต้าหู้กับกับน้องเขา แล้วก็จับไม้จับมือ
อืม
ทำความรำคาญให้น้องเขาด้วย
ครับ
ครับผม